พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานผ้ากฐินให้นายเอก พะเนียนทองอัญเชิญมาถวายพระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษาการณวัดป่าประดู่พระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดระยองในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาพิธีสมโภชพระกฐินพระราชทานที่มูลนิธิสว่างพรกุศลในวันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน เวลา สิบแปดนาฬิกาพร้อมชมการแสดงจากวิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรีและการแสดงสิงโตมังกรทองของคณะมังกรหยกและในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนพิธีแห่พระกฐินพระราชทานเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนำโดยขบวนสิงโตมังกรทองของคณะมังกรหยกและชมการแสดงโขนครูมืดปราสาททองอร่ามก่อนพิธีถวายผ้ากฐินพระราชทานจึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมพิธีถวายผ้ากฐินพระราชทานโดยทั่วกัน